สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Loong Origin เกมนี้นะครับก็เป็นเกมมือถือแนว MMORPG ของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็คือเปิดให้บริการทั้ง2 store ใน store ต่างประเทศนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากเล่นนะครับ เราสามารถโหลดไฟล์ APK ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็เป็นการดาวน์โหลดที่เล่นง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้ VPN ด้วย เป็นเกมแนวสไตล์สายดาร์กแฟนตาซีนะครับ ซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะได้เข้าสู่การต่อสู้กับเหล่าสัตว์ร้ายที่แบบมีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะมีระบบแปลงร่างแล้วก็วิวัฒนาการของตัวละครด้วยนะครับ ซึ่งเกมเนี่ยก็จะมีระบบชุด costume มีเรื่องของสัตว์ขี่ รวมถึงโหมด dungeon ต่างๆ มากมายนะครับ เกมนี้ก็อย่างที่บอกเปิดให้บริการใน store สหรัฐอเมริกานะครับ แต่ว่าทางบ้านเราเนี่ยสามารถดาวน์โหลดไฟล์ APK ไปเล่นได้นะครับ ก็เพียงโหลดง่ายๆ แล้วก็แตกไฟล์ให้เรียบร้อย โดยที่ไม่ต้องใช้ VPN ด้วยพื้นที่โดยประมาณนะครับ 1.4 GB สามารถเล่นบน Android เวอร์ชัน5.0 ขึ้นไป หรือเป็น iOS นะครับเวอร์ชัน9.0 ขึ้นไป ก็เราไปดูgameplay กันนะครับ ซึ่งเกมนี้คนเล่นค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกตอนนี้ถึง 26 เซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เราไปเซิร์ฟเวอร์ 26 กันเลย มาเข้ามาถึงนะครับ ก็จะมีให้เลือกในส่วนของตัวละคร ตอนนี้ยังมีแค่ 3 ตัวนะครับ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ ก็ไม่ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์นะครับ มีอาชีพแรกนะครับ ก็เป็นสายดาบ ก็เป็นตัวผู้ชายแบบนี้ ไม่ได้มีstatus บอกนะครับ แต่ว่ากราฟิกนี่ค่อนข้างดี แล้วก็ตัวละครค่อนข้างเท่นะครับ อันนี้เป็นขวานน่าจะเป็นสายแท้งนะครับ ทูเรน นี่ก็ค่อนข้างเท่นะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับเป็นชูล่านะครับ อันนี้ก็เท่เหมือนกัน เราสามารถเลือกแล้วก็ใส่ชื่อได้เลยนะครับ ผมใส่ชื่อไปเรียบร้อยแล้วก็กดโอเค create กันไปเลย ตอนนี้เราเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ เกมจะมีระบบ auto quest ให้ ก็คือจะมีระยะเวลานะครับ แล้วก็จะมี auto quest เลย โดยที่เราไม่ต้องกดอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ เป็นระบบที่เล่นง่ายมากๆเลย ก็คือแบบเราไม่ต้องอยู่หน้าจอเกมก็ได้นะครับ โดยที่เกมเนี่ยจะเดินเกมให้เราเลย เรื่องของการทำ quest อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น quest หลัก quest รองอะไรพวกนี้ ก็ทำได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมีแบบ auto equip ใส่ให้ด้วย ซึ่งเราไม่ต้องกดใส่ของเลยนะ เขาใส่ให้เลยนะครับ เห็นปะอันนี้คือผมไม่ได้กดหน้าจออะไรเลยนะครับ ผมยังไม่ได้ไปยุ่งกับหน้าจออะไรเลย ซึ่งเขามีระบบ auto ให้ค่อนข้างครบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดดูแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการตั้งค่ากันก่อนเลยดีกว่า ก็มี setting นะครับ มันจะมี setting นะครับ เรื่องของภาพด้วย มีแบบต่ำมากนะครับ มีแบบ low medium แล้วก็มี high เนาะ แล้วก็ player screen นะครับ ผมจะเอาให้เห็นแค่น้อยๆพอ เพราะเดี๋ยวมันจะ lag เนาะ แล้วก็สามารถเลือกเอฟเฟกต์ได้ เดี๋ยว อ๋อ มัน auto quest นะครับ ก็เราสามารถเปิดเอฟเฟกต์อะไรก็ได้นะครับ ก็คือตามสบายเลย ก็แค่นี้เนาะ เรื่องของการตั้งค่านะครับ ส่วนการตั้งค่าอื่นก็มีพวกแบบ auto อะไรประมาณนี้ ก็สวมใส่ไปนะครับ อันนี้เป็น auto ทั้งหมดนะครับ แต่ผมจะกดให้เพราะว่าขี้เกียจรอวิ ก็มีฟังก์ชันอื่นๆที่ค่อนข้าง เยอะแยะไปหมดเลย เหมือนกับ MMO เลยนะครับ อันนี้ให้เราไปต่อสู้กับบอสเหรอ กราฟิกค่อนข้างอลังการนะครับ เรื่องของ skill ตัว skill เองมีความสวยงาม แล้วก็ skill นะครับ จะปลดล็อกสูงสุดถึงเลเวล 24 เนาะ ก็จะปลดล็อกแบบสุดเลย ก็มีทุก skill นะครับ ก็เกมนี้นะครับ ข้อเสียอย่างที่เขาบอกว่ามันมี VP นะครับ ซึ่ง VP เนี่ยก็สามารถเติมเงินก็โดยการเป็นตำลึง ก็มีแบบ 30 วัน 90 วัน แล้วก็เป็นแบบ super VP นะครับ เป็นพรีเมียมเลย พวก VP นะครับ ก็จะได้รับสิทธิพิเศษที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ความแตกต่างค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นเกมแบบไม่ได้แบบ สายฟรีนะที่มาเล่นนะ ก็สามารถเล่นสนุกสนุกได้นะครับ เก็บของไปเรื่อยๆเนาะ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่า free to play เล่นได้อะไรประมาณนี้ ก็คือแบบถ้าเกิดมี PVP หรือว่ามีเรื่องของ Guild War อะไรแบบเนี้ย มันก็จะเสียเปรียบเขาหน่อยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเราเข้ามาดูบรรยากาศของเกมแล้วกันนะ ว่าน่าเล่นสักแค่ไหนนะครับ ต่อสู้ไปเลย อันนี้ทุกอย่างเป็นระบบ auto หมดนะครับ โอ้ skill นี่โคตรอลังการเลยนะ อลังการจริงๆ เอาบรรยากาศแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ skill ยังปลดล็อกไม่หมดเลยนะ เลเวลถามว่าขึ้นยากไหมก็ไม่ได้ขึ้นยากนะครับ เพราะว่าตอนนี้เลเวล 15 แล้ว ขึ้นอย่างไวเลยนะ ในการได้สัตว์ขี่นะครับ ก็คงไม่ใช่เรื่องยากนะครับสำหรับเลเวล 16 แล้วเนี่ย อันนี้มาตีบอสแล้วเนี่ย โหเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ก็ทางด้านซ้ายจะมี quest ให้เราทำเนาะซึ่งเป็นระบบ auto หมดแล้ว จะมี buff บอกด้วยนะครับ แล้วก็เกมเนี่ยยังมีในส่วนของเปิดหัวแดงได้ด้วยนะ ก็คือสามารถเปิดแดงได้ด้วยนะครับ แดงทั้งหมดด้วยนะ ก็เรียบร้อย เดี๋ยวตอนนี้ 17 แล้วใช่ไหม อันนี้เขาให้มาเก็บอะไรอ่ะ ก็เดิน quest ไปเรื่อยๆกันก่อนนะครับ เลเวล 24 ก็จะปลดล็อกในส่วนของ skill ทั้งหมด ลุย บอสตัวนี้เหรอ โอ้ตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนร่างหรือว่าแปลงร่างได้แล้วนะครับมันจะมีระบบเปลี่ยนร่างให้ด้วย ก็เลเวล 20 แล้ว ยังได้รับของสวมใส่อยู่นะ ตอนนี้มา map ถัดไปแล้วนะครับ มันได้ EXP ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ก็เปิดระบบไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเกม ก็จะมีระบบที่ถูกเปิดขึ้นเรื่อยๆค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้เนาะผมจะไม่พูดถึงเรื่องของการเติมเงินแล้วกันเพราะว่าการเติมเงินของเกมพวกมี VIP นะครับค่อนข้างหนักนิดนึงนะ เน้นเรื่องของการเติมเงินอะไรพวกนี้แหละ ก็ยิ่งเติมเยอะก็ยิ่งมีเขาเรียกว่าอะไรมีพลังลบมากกว่าคนอื่นนะก็คือเหนือกว่าคนอื่นนั่นเอง แต่ก็สามารถเล่นเสพบรรยากาศได้นะครับ โอ้อันนี้มาสู้กับบอส บอสนี่รู้สึกว่ามีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแต่ว่ายังไม่เห็นเรื่องของการให้อัพ skill ของตัวเราเองเลย ก็อันนี้จะเป็นอัพได้นะครับไอ้พวกตัวละครพวกเนี้ยที่เป็นตัวช่วยเรานะครับ ก็สามารถกดอัปเกรดได้อะไรประมาณนี้ นี่ ก็ค่า BP จะขึ้นนะครับเป็นการอัปเกรดแบบ auto เลย อันนี้เดี๋ยวเดินมาเอาม้าแล้วเนี่ย นี่คือสัตว์ขี่ทำกราฟิกได้ค่อนข้างดีนะครับ ตอนนี้เราได้ม้ามาขี่แล้วนะครับนี่ตัวนี้ ก็ค่อนข้าง work เลยเนาะ มี quest ให้เราทำนะครับอย่าลืมไปทำ quest เราสามารถตั้งตี้ได้นะครับก็คืออยู่ข้างล่าง quest เลยมีระบบหัวแดงให้เปิดด้วยมี BP นะครับคือค่าพลังลบเราแล้วก็ตัวละครเราก็คืออยู่ตรงนี้จะมี stat บอกมี ATK มี Defense บอกมี HP มี Hit มี Dot บอกนะครับเรื่องของ speed ก็สามารถเข้ามาดูได้ในกระเป๋าเราก็จะมีชิ้นส่วนของอุปกรณ์ที่สวมใส่ได้แล้วก็ ไม่สามารถสวมใส่ได้แล้วนะครับก็คือเราสามารถกดแยกหรือว่ากดขายเลยก็ได้นะครับก็สามารถเข้ามาอัพ skill ได้นะครับก็คือ skill เนี่ยจะมีให้อัพโอ้โหเลเวล33นะครับก็คือค่อนข้างเยอะเลย เราสามารถดูได้นะครับว่าเลเวลถัดไปเนี่ยจะปลดล็อกอะไรก็ตอนนี้ก็คือเลเวล50นะครับมันจะปลดล็อกในส่วนของปีกซึ่งดูปีกแล้วก็ค่อนข้างสวยนะครับ เกมก็มีเรื่องของการเติมเงินต่างๆการ summon ตัวละครก็เดี๋ยวลองไป summon ดู ปึ้ง นี่ก็ได้ตัวนี้ระดับ SR มานะครับซึ่งสามารถเอามาใส่ให้ทีมได้นะครับก็สามารถมาเปิดตรงนี้ได้เนาะสามารถมา summon ได้แล้วก็มีเรื่องของฟังก์ชันอื่นๆเรื่องของการ login รายเดือนการทำ quest อะไรพวกนี้หรือว่าการลง dungeon นะครับ แล้วก็เกมเนี่ยในผู้เล่นใหม่นะครับก็คือสามารถรับของตามเลเวลได้นะครับรู้สึกว่า สูงสุด300เลยนะ เลเวลก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็อัปเกรดไปนะครับ ม้าก็อัปเกรดได้ ทุกอย่างอัปเกรดได้หมดเลย อันนี้คือเราสามารถเอามาใส่ได้นะครับ ไอตัวละครระดับ SR ที่เรากดได้มาเมื่อกี้ ซึ่งในการใส่เนี่ย ถ้าเกิดเป็นของ rare อะไรประมาณเนี้ย มันก็จะทำให้พลังรบเราขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นเรื่องของการทำ quest การลง dungeon หรือว่าการตีบอสอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นง่าย มีระบบ auto ให้เรียบร้อย แล้วก็เลเวลไม่ได้ขึ้นยากอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คือแบบขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ก็จะมีระบบที่ถูกเปิดมาขึ้นเรื่อยๆตามเลเวลนะครับ ก็แล้วแต่ถ้าเกิดใครเล่นยิ่งเลเวลสูงๆนะครับ ก็จะปลดล็อกในส่วนของ การตีบอส การ PVP หรือ map ต่างๆนะครับ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็เอาเป็นว่าเราให้ดูภาพบรรยากาศของเกมแล้วกันนะครับ ก็คือแบบเป็นเกมที่มีกราฟิกค่อนข้างสวย แล้วก็ดูไม่ได้แบบเล่นยากอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้กระตุกด้วย ซึ่งเป็นเกมของต่างประเทศที่เราไม่ต้องใช้ VPN ในการเล่นด้วยนะครับ สามารถกด activate ในส่วนของพวกชุดเราได้ แล้วก็เห็นปะ พวกชุดเราเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ในส่วนของ ตัวละคร ก็ตัวละครเรามันจะเปลี่ยนไปนะครับ เมื่อถ้าเรากด activate ไป ก็จะเปลี่ยนรูปร่างอะไรประมาณเนี้ย ก็ไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นเกมที่ น่าเล่นเกมหนึ่งมีระบบให้เรียบร้อย มี skill บอก มี ulti ให้เห็นปะ ค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือแบบค่อนข้างโหดเลย แล้วก็มีระบบ auto ให้ทั้งหมดนะครับ มีผู้ติดตาม มีระบบปีก ระบบ skill ที่สามารถอัปเกรดได้ ก็โดยการใช้เหรียญอะไรพวกนี้เนาะ ถ้าเกิดใครเล่นสนุกสนุกยังไม่อยากเติมเงินก็เล่นแบบ แบบนี้ไปก่อน ซึ่งมันก็โอเคอยู่นะ หรือว่าจะชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยก็ได้นะ ตอนนี้มีเซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแสดงว่าคนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากเพื่อนๆกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ